ถาม เรามีเทคนิคการอธิษฐานอย่างไร ที่ดีครับ ตอบ อธิษฐานแปลว่าตั้งจิตมั่นตรง นั่นคือการตั้งใจ ไว้อย่างมั่นคง นี้เวลาเราจะตั้งใจ เอาไว้ให้มั่นคงได้นั้น โดยส่วนมากเราก็จะต้องตั้งใจไว้กับเรื่องเรื่องเดียว กับเรื่องเรื่องเดียวนะ ให้ชัดๆนะครับ เหมือนกับที่เราทำสมาธินั่นแหละ สมาธิแปลว่าตั้งใจเหมือนกัน ใจอยู่กับพุทโธก็พุทโธอย่างเดียว สิ่งนอกเหนือพุทโธเอาออก ใจอยู่กับกสิณภาพพระก็ภาพพระอย่างเดียว สิ่งนอกเหนือจากภาพพระเอาออก ใจอยู่กับการวิปัสสนาก็วิปัสสนาอย่างเดียว นอกเหนือนั้นเอาออก มันถึงเรียกตั้งใจไง เหมือนกับถ้า คนไหนที่ฝึก กรรมฐานทางฮินดูมาก็จะ ได้ฝึกเรื่องของจักร การที่เราส่งจิตไปในตำแหน่งต่างๆของจักระ นั่นคือการเอาใจไปตั้ง คือสิ่งสมาธิจักระคือมีจิตที่อยู่ตรง ที่กายนั้นๆ กายในตำแหน่งนั้นๆ พอเข้าใจได้ไหม คราวนี้ พอบอกว่าอธิษฐานคือการตั้งจิตมั่นตรง และอธิษฐานก็เป็นบารมี เป็นบารมีข้อที่ เจ็ดนะครับ ใช่ไหม เป็นบารมีไม่ใช่ข้อที่เจ็ดสิ ข้อที่แปด ในบารมีสิบทัศนั้น ทานเริ่มต้นก่อน ศีล เนกขัมมะการบวช ปัญญา พอมีปัญญาแล้วก็มาวิริยะธรรม วิริยะเสร็จก็ต้องอดทนด้วย ถึงมีขันติ ขันติเสร็จให้มีสัจจะในตนเอง มีสัจจะเสร็จตั้งอธิษฐาน อธิษฐานบารมีอยู่หลังสัจจะ อยู่หลังความจริงเนี่ยท่านทั้งหลาย เพราะนั้นมันต้องจริงกับตัวเองก่อน ตั้งแต่จริงใจกับตัวเองก่อนว่าจะเอาแน่ๆนะนะครับ แล้วมาตั้งเอาให้มันเหลือเพียงแค่เรื่องเดียว พอตั้งใจมันก็ต้องอย่างเดียวใช่ไหม ต้องเด็ดเดี่ยว เด็ด เดี่ยวคือการเอาสิ่งเดียว แต่ส่วนใหญ่เราจะริดกิ่งกันเอาหมดนะ มันก็เลยไม่เรียกอธิษฐาน <laughs> เด็ดเดี่ยวก็คือเด็ดจนเหลือเดี่ยว นะครับ ส่วนใหญ่มันไม่เอา มันไม่เหลือเดี่ยว มันเอาหมด เอาทุกเรื่องนะครับ โอเค ถ้ากำลังใจมันได้มาก เอาทุกเรื่องก็ได้ ไม่ได้ผิด เช่นอธิษฐานตั้งใจว่า จะถือธุดงควัตรสิบสามข้อครบอย่างเงี้ยนะครับ ก็ทำได้นะครับ นั้นในเทคนิคของการอธิษฐานคือเทคนิคของการตั้งใจซะเอาพูดให้เป็นภาษาที่มัน make sense และก็เข้าใจได้ง่ายแล้วก็ practical ตั้งใจนั่นแหละเรามีเทคนิคของการตั้งใจยังไงโอ้โหบอกว่าเอ้ยเราจะเทคนิคของการตั้งใจได้ยังไง อาจารย์ก็ต้องขอย้อนบารมีกลับไปก่อนว่า ก่อนจะมาถึงความตั้งใจได้เราต้องจริงใจกับตัวเองก่อน ซื่อตรงกับตัวเองก่อน เราต้อง เป็นคนที่มีความอดทนมาก่อนเราต้องเป็นคนที่มีความเพียรมาก่อนเราต้องเป็นคนที่มีปัญญาคิดใคร่ครวญอะไรต่างๆอย่างดีมาก่อน เราจะต้องออกจากกามมาก่อนเราจะต้อง มีความไม่เบียดเบียนคนอื่นมาก่อนและจะต้องฝึกใจโดยการให้มาก่อนเห็นไหม ลูปของมันมาอย่างนี้นะครับ กล่าวคือคนเทคนิคที่ทำให้เราอธิษฐานได้ดีคือตั้งใจได้ดีนั้น เราจะต้องเป็นคนดี มีศีลธรรม มีความเพียรพยายามมีความจริงใจมีความซื่อสัตย์ซื่อตรงกับตัวเองมาก่อนนั่นเอง ใครทำได้แบบนี้จะสามารถตั้งอธิษฐานอะไรก็จะสามารถตั้งใจเอาไว้ในเรื่องเรื่องนั้นได้อย่างมั่นคงและมีพลัง คราวนี้ซอฟเทคนิคอีกอันหนึ่ง ที่ให้เข้าไป คือเวลาเราอธิษฐานและมันจะเกิดขึ้นจริงมันจะเกิดความมั่นคงมันจะจัดระเบียบจิตใต้สำนึกดึงเราเป็นเชือกที่มองไม่เห็นกระตุกเราให้เราทำนั่นทำนี่ไปโดยที่เราไม่รู้ตัวนั้น ให้อธิษฐานในองค์ฌาน คือให้ตั้งจิตตั้งใจ ที่จะคิดเรื่องเรื่องเดียวนั้นในสมาธิสามครั้ง เทคนิคสูงสุดคือครูบาอาจารย์ให้เข้าฌานสี่ เข้าฌานสี่จนว่างเงียบโล่ง ไม่มีการตัดสิน นะครับเย็น พอหลุดออกจากตรงนั้นถอยกลับมามันถึงจะเริ่มคิดได้นะตอนอยู่ในฌานสี่นี่คิดไม่ได้นะ ถอยกลับมาแล้วให้อธิษฐานเช่น ขอให้ฉันทำสมาธิทุกวัน ขอให้ฉันทำสมาธิทุกวันขอให้ฉันทำสมาธิทุกวันให้พูดสามครั้งเหมือนตอกตะปูอ่ะ การตอกตะปูจะตอกสามครั้งตอกครั้งที่หนึ่งตอกครั้งที่สองตอกครั้งที่สาม พอเข้าใจได้ไหมนะครับเสร็จแล้วเข้าไปอีกเข้าฌานสี่โล่งว่างไม่ตัดสินเย็นเป็นดั่งพื้นดินใครจะถมน้ำลายใส่ใครจะขี้ใส่ดินดินก็ไม่เคยโกรธใครรองรับได้ทั้งหมดทั้งจักรวาลนี้เป็นเหมือนดังจักรวาลที่ว่าง พอมันหลุดออกจากภาวะนั้นมันเริ่มกลับมามีความคิดแทนที่จะฟุ้งซ่านตอกตะปูอีกสามครั้ง การอธิษฐานต้องสามครั้งนะครับ นะครับฉันจะทำสมาธิฉันจะทำสมาธิฉันจะทำสมาธินะครับหรือใครจะฉันจะรวยฉันจะรวยฉันจะรวยขอให้ถูกลอตเตอรี่ขอให้ถูกลอตเตอรี่ขอให้ถูกลอตเตอรี่หรืออะไรก็ตาม whatever ก็สามครั้ง เสร็จแล้วเข้าไปใหม่ เข้าไปที่ความว่างนั่นอีกถอยกลับมามันหลุดมันหลุดนั่นแหละมันถอยมาที่สามที่สองฌานสอง คิดโดยการอธิษฐาน นะครับเรื่องเดียวสามครั้ง ต่อเข้าไปทำแบบนี้สามรอบ ทำแบบนี้สามรอบ สิ่งต่างๆจะเป็นจริงจิตใต้สำนึกจะถูกชำระชะล้าง และถูกจัดระเบียบอย่างมหัศจรรย์ ในระดับสูงสุดเกิดอะไรขึ้นคะอาจารย์ มันก็จะเกิดยมกปาฏิหาริย์เหมือนที่พระพุทธเจ้าแสดงปาฏิหาริย์นั่นแหละ มือข้างหนึ่งเป็นไฟออกมามือข้างหนึ่งเป็นน้ำออกมาได้ เหมือนที่พระปิรินชวัชชะไปจับ พระปราสาทของพระเจ้าปเสนทิโกศลแล้วก็กลายเป็นทองคำใช่ไหมจับพวงมาลัยของเด็กน้อยก็กลายเป็นทองคำท่านการอธิษฐานฤทธิ์อย่างนี้ เหมือนมโนยิทธิเหมือนกัน พอเข้าความสงบได้แล้วถอยมาส่งจิตออกไปข้างนอกกำหนดจิตออกไปข้างนอก นั่นแหละนะครับมันล้วนแต่เป็นการอธิษฐาน ก็เอาความตั้งใจนั้นไปทำการทำงานอย่างใดอย่างหนึ่ง นะครับ จบนะนะครับนี่คือทั้งหมดและขอบคุณสำหรับคำถาม และทั้งหมดในห้าเรื่องเช้านี้จากคุณโอคือพุทธ Soft Skill หนึ่งครับ